สวัสดีครับและนี่คือรายการ ZERCUS สับมาเล่าครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากหายไปนานเลยนะกับรายการ ZERCUS สับมาเล่ารายการที่จะนำเอาเรื่องราวในวงการ ESPORT นะครับมาสับให้ละเอียดและเล่าให้กับทุกคนฟังครับซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับเกม HOK กันครับ HOK คือเกมอะไรทำไมหลายๆคนถึงฮือฮาหลังมีข่าวว่าจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ Global ครับ HOK นะครับหรือว่า Honor of King นั่นคือเกมมือถือหรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Mobile Game นั่นเองในรูปแบบของ Multiplayer Online Battle Arena ครับเรียกสั้นๆในแบบที่เรารู้จักกันว่าเกมแนว MOBA นั่นแหละครับโดยตัวเกมนะครับได้เปิดให้บริการในประเทศจีนนะครับตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกายน ปี 2015 นะครับจนถึงตอนนี้ครับก็ยังคงได้เปิดในประเทศจีนมาถึง 7 ปีเข้าไปแล้วนะผ่านการจัดจำหน่ายจากบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Tencent ครับแล้วทำไมเกมนี้เนี่ยถึงเป็นที่ฮือฮาเมื่อจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ Global ล่ะนั่นก็เพราะว่า HOK นะครับเป็นต้นแบบของเกม Arena of Valor หรือว่าในประเทศไทยเนี่ยเรียกกันว่า ROV นั่นเองครับ และ HOK นะครับยังคงเป็นหนึ่งในเกมมือถือที่ทำรายได้มากเป็นอันดับต้นๆเลยแม้จะเปิดให้บริการแค่ในประเทศจีนก็ตามนั่นแสดงให้เห็นนะครับว่าการตลาดและคอนเทนต์ในเกมของ HOK นั้นมีคุณภาพมากแค่ไหนนะครับจึงทำให้เป็นที่ฮือฮากันนั่นเองโดยหลังจากที่มีการประกาศจาก Level Infinite ออกมานะครับว่า HOK Global จะเปิดให้บริการช่วงปลายปีนี้ก็ได้มีข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งนะเกี่ยวกับ HOK ตามมาติดๆนั่นคือการจัดการแข่งขัน KCC 2022 หรือว่า Honor of King World Champion Cup 2022 ครับมาสุดจัดมาแล้วคุณผู้ชมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวเกมเนี่ยยังไม่ทันออกมาสู่โลกภายนอกเลยนะอยู่แค่ในจีนครับเพิ่งมีข่าวว่าจะเปิดตัวเกมในปลายปีเท่านั้นเองได้มีข่าวลือหนาหูมาแล้วนะครับว่าจะมีการจัดการแข่งขันแบบ World Champion Cup ครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันที่จัดระดับโลกนะทุกประเทศเนี่ยจะมีสิทธิ์เข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้นะครับซึ่งการแข่งขัน Honor of King World Champion Cup 2022 เนี่ยเป็นการชิงแชมป์โลกและมีเงินรางวัลสูงถึง 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับและนี่คือหนึ่งในเกมที่เราต้องจับตามองในปีนี้และอีกหลายๆปีแน่นอนครับสำหรับ Honor of King ครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่อาจจะออกมาเพื่อฆ่า Arena of Valor หรือว่า ROV นะพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกสักทีเดียวเพราะว่าต้นแบบของมันเนี่ยคือเกมเกมเดียวกันนะก็ไม่แน่เลยครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจาก ROV ไปเล่น Honor of King กันก็เป็นได้นะสำหรับในไทยนะครับแล้วก็สำหรับต่างประเทศเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า AOV หรือว่า Arena of Valor นะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตยังไงแฟนเกม MOBA Mobile เนี่ยติดตามกันให้ดีเลยครับสำหรับเกมเกมนี้ครับ สำหรับใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราสำหรับวันนี้รายการ ZERCUS สับมาเล่าขอลากันไปก่อนนะครับแล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ